นั่นเป็นเพราะเธอไม่รู้ว่าปัวเอินทำอะไรลงไปบ้างต่างหากหรอ แม่และปัวเหิงเนี่ย หรือว่าพ่อของฉันหลังจากที่ทั้งสองพากันหนีออกมาได้ แม่ของฉันรักษาขาของพ่อให้หายดีได้ด้วยการอาศัยทักษะทางการแพทย์ของเธอ จากนั้นพวกเขาก็มีฉัน เราอาศัยอยู่ในบ้านหลังนั้น บ้านเล็กๆที่เธอพูดถึงนั่นแหละ และนั่นเป็นช่วงเวลาชีวิตที่ฉันมีความสุขที่สุดที่ฉันมีมา ต่อมา ไม่รู้ว่าเพราะอะไรปัวเหิงที่ตามหาเราจนเจอ ปล่อยนะไอ้สารเลว รีบหนีไปเร็วเข้า <laughs> ป๊าป๊าครับ ตั้งแต่วันนั้น ฉันก็ไม่ได้เจอหน้าพ่ออีกเลย แต่หลังจากนั้นแม้ว่าพวกนายจะหนีไปจากเขาได้ แต่เขาก็หาพวกนายเจออีกครั้ง ฉันเดาถูกไหม ฉันก็หวังว่าเขาจะมาหาเราเจอเอง เพราะวิธีที่เขาใช้นั้นโหดเหี้ยมกว่านั้นมาก เขาวางกับดักให้แม่ โดยการ ใช้พ่อฉันเป็นเหยื่อล่อ รอเธออยู่นะ ตอนนั้นฉัน แม่ และพ่อบ้านที่ทำงานให้พ่อของฉัน เราอาศัยอยู่ที่นี่ด้วยกัน3 คน หลังจากที่เธอจัดการทุกอย่างให้เรียบร้อยสำหรับเรา เธอก็ออกไปหาพ่อด้วยตัวเอง แต่เธอไม่รู้ว่าปัวเหิงได้จัดให้คนของเขามาตรวจค้นบ้านหลังนี้หลังจากที่เธอออกไป แต่โชคดีที่มีห้องใต้ดินอยู่ใต้บ้านหลังนี้ ที่นี่ไม่มีไปค้นที่อื่น พวกนั้นก็เลยหาตัวเราไม่เจอ คุณใจน้อยเราต้องรีบหนีไปจากที่นี่นะครับ ไม่ผมจะรอหม่ามีอยู่ที่นี่ หม่ามี จากนั้นฉันก็เปลี่ยนนามสกุลเป็นชื่อให้เหมือนกับของพ่อบ้าน แต่แม่ของฉัน ฉันไม่รู้ว่าเธอเกี่ยวข้องกับการตายของผัวเอิญหรือเปล่า แต่ที่ฉันรู้คือเธอดูเหมือนจะกลายเป็นผู้หญิงอีกคนที่ฉันไม่เคยรู้จักมาก่อน เมื่อตอนที่ฉันเรียนตอนมัธยม ฉันถึงได้ติดต่อกับแม่อีกครั้ง ในตอนนั้นเธอก็รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง ฉัน นี่เพียงได้ฉันรู้ว่าเธอต้องฝ่าฟันเรื่องอะไรมาบ้าง แต่ในตอนนั้นเธอพยายามทำร้ายฉัน ฉันก็เลย ไม่ใช่ความผิดของเธอหรอก ฉันแค่อยากจะอธิบายให้เธอฟังว่าทำไมฉันถึงเกลียดตระกูลปัว และทำไมฉันถึงหวังที่จะยึดบริษัทปัวมาดูแลเอง ปัวจิงอังสมควรรับโทษทั้งหมดที่พ่อของเขาก่อไว้ แต่ปัวชิงอังก็เป็นหนึ่งในผู้ถูกกระทำนะ ผัวเอิญต่างหากล่ะที่สมควรได้รับโทษคนเดียวเขา ก็จะเป็นผู้ถูกกระทำได้ยังไงกัน พ่อของเขาเป็นปีศาจนะ เธอคิดว่าปัวชิงอังน่ะเป็นคนดีอยู่อีกเหรอ นั่นเป็นเพราะว่าเขายังไม่ได้แสดงตัวตนที่แท้จริงของเขาออกมาให้เธอเห็นยังไงล่ะ เธอยอมแต่งงานกับเขา ก็จะต้องทำร้ายเธอ และกักขังเธอแน่นอน เหมือนที่พ่อของเขาทำกับแม่ของฉันแน่นอน ซูเอ๋อปล่อยก็ไปเถอะนะ ก็ไม่สมควรได้รับความรักจากเธอเลยสักนิด มากับฉันเถอะ แล้วเธอจะได้ทุกอย่างที่เธอต้องการ ไม่ว่าเธอต้องการอะไร ฉันจะทำมันเพื่อเธอ มากับฉันเถอะนะ ฉัน ขอโทษด้วยนะ จือซื่ออาง หัวใจของฉันไม่มีที่ว่างสำหรับใครอื่นแล้วล่ะ โอ้ย โอ้ย หนาวหนาวจัง หนาวจังมัด หายใจไม่สะดวกเลย เอ๊ะ คุณชายผัวครับ ฝึก คุณหมอโอหยางครับ คุณชายผัวท่าทีไม่ดีแล้วครับ ฝึก ฟื เกิดอะไรขึ้นคุณหมอโอหยาง มาแล้วมาแล้วที่ฉันไปตรวจเช็คนะ เอ๊ะ เสี่ยวเลียว ครับ มือของนาย นี่มันเกิดอะไรขึ้น ผมรู้สึก หนาวจังเลยครับ ปัง เอ๊ะ ทำไมพิษเย็นถึงแพร่ไปสู่อีกคนได้ล่ะ <coughs> อาหังอย่าเข้ามานะ ผู้ช่วยของนายก็ตายแล้วล่ะ ก่อนที่จะรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น <coughs> นายอยู่ห่างฉันไว้จะดีกว่า กริ๊งสุวรรณวาน กริ๊ง ฟุบ กริ๊ง ขอบคุณสำหรับความห่วงใยของนายนะฉือซื่ออัง แต่ฉันไม่สามารถตอบรับความรู้สึกของนายได้หรอกนะ เพราะฉันยังคงรักผัวชิงอังคนเดียว ถ้าฉันไปอยู่กับนายแล้ว มันจะไม่ยุติธรรมสำหรับเขานะสิ อึกอึกอึก ฉันไม่สนว่ามันจะยุติธรรมกับฉันหรือเปล่า ฉันมีดีกว่าเขา และฉันจะดูแลเธอให้ดีกว่าเขาด้วย ขอแค่เธอให้เวลาฉัน ฉันมั่นใจว่าฉันสามารถเปลี่ยนใจเธอได้แน่นอน มันไม่เหมือนกันหรอกนะ ฉันดูดีว่ามีคนมากมายที่ดีกว่าผัวชิงอาง แต่คนเดียวที่ฉันรักก็คือเขาเท่านั้น บึก ทำไมกันนะ ทั้งที่มันหักหลังเธอและทำร้ายเธอขนาดนั้นแต่ทำไมเธอถึงยังรักมันอยู่นะ ทำไมล่ะ ทำไมเธอถึงสนใจแต่ไอ้นั่นทั้งที่ฉันก็ทำหลายสิ่งหลายอย่างเพื่อเธอ ฉันด้อยกว่ามันตรงไหน ปริง <laughs> น่าตลกจริงๆมันน่าตลกสิ้นดี สื่อชื่ออาง ทำไมคุณถึงไม่รับสายฉันล่ะคะ ฉันเป็นห่วงคุณแทบแย่แน่ คุณรู้ไหมคะว่าปวดชิงอ่างหน้า ฝึก อ่ะ ฝึก อ่ะ อย่าพูดชื่อนั้นให้ฉันได้ยินอีก ค่ะ อืม ฝึก อ่ะ ชึกโอ๊ยอ่ะ ซื้ออ่างเจ็บเจ็บ เออ อ่ะ เจ็บเจ็บ โอ้อย่างรู้อ่ะ พระเจ้ามาจนได้นะ หลังจากที่นอนคิดตั้งคืนสุดท้ายฉันก็ตัดสินใจโทรหาเธอ เรื่องนั้นช่างมันเถอะ ตอนนี้อาการของเขาเป็นยังไงบ้าง ค่อนข้างแย่เลยละ อาการมันแตกต่างจากก่อนหน้านี้ พิษเย็นในตอนนี้สามารถแพร่เชื้อให้คนอื่นติดได้ แถมพิษยังรุนแรงยิ่งกว่าเดิมด้วย และที่แย่ที่สุดในตอนนี้ก็คือ เขาไม่อนุญาตให้คนอื่นเข้าใกล้เขา